บ้านใครมีรูแบบนี้พอเข้าช่วงหน้าฝนชอบมีกิ้งกือไม่ก็ตะขาบไต่เข้ามาในบ้านเหมือนเราหรือเปล่า ตัวนี้คือเราอุดไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่พอนานๆไปตัวโฟมมันหดตัว แล้วมันจะมีรูเล็กๆด้านล่างเนี่ยให้พวกกิ้งกือตะขาบไต่เข้ามาได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอุดซ้ำใหม่อีกรอบนึง โดยใช้เจ้าตัวสเปรย์พียูโฟมตัวเดิมนี้เลย ก่อนอื่นให้เราทำความสะอาดปากรูเขาโดยการเอาสเปรย์อันเก่าเนี่ยออกมาซะก่อน จากนั้นเนี่ยให้เราเขย่ากระป๋องสเปรย์ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะถ้าไม่เขย่าเนี่ยมันจะฉีดออกยากมากทุกคน แล้วให้เอาหัวสเปรย์มาหมุนเข้าไปได้เลย ตอนที่เราฉีดสเปรย์นะ ตัวเนี้ยให้เราคว่ำหัวลงทุกครั้งก่อนฉีดนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันฉีดไม่ออก ตัวสเปรย์ตัวนี้นะที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นของเก่านะทุกคน เราอ่ะซื้อมาวางทิ้งเอาไว้หลายเดือนแล้ว เวลาที่ฉีดออกอ่ะมันจะฉีดออกยากมากๆเลยทุกคน เพราะถ้าเป็นสเปรย์ล็อตใหม่ๆเนี่ยเวลาที่เรากดฉีดออกอ่ะตัวสเปรย์มันจะพุ่งออกแรงกว่านี้มากๆเลยทุกคน พอหลังจากที่เราฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราปล่อยทิ้งเอาไว้สักประมาณ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมง หลังจากผ่านไปครบหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนมาดูกันตัวโฟมเขาเนี่ยมันจะขยายตัวออก แต่ตัวเนี้ยเสียดายที่เราฉีดน้อยไปหน่อย บวกกับตัวโฟมอ่ะมันนานแล้วมันก็เลยทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพสำหรับใครที่จะเอาไปฉีดนะครับให้ฉีดเยอะๆไปเลยให้มันพองออกมาแบบใหญ่ๆล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยจะใช้คัตเตอร์ตัดออกหรือจะดันกลับเข้าไปก็ได้ ตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะเผื่อบ้านใครที่มีรูแบบนี้ แล้วอยากซ่อมเองง่ายๆ แบบประหยัดงบ ตัวสเปรย์หนึ่งขวดเนี่ยราคาแค่หลักสิบใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวยังไงเราปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือนะครับ